โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ ล้มเลิกสักทีกับคลิปยืมเพื่อน มาทำคลิปเล่นของตัวละครตัวเองสักทีหนึ่งกับ เบจิต้าแล้วก็ PICCOLO นะครับ เป็นตัวละครข้างตู้ของตู้เวอร์ไวไอตัว 3Z นั่นแหละนะครับ เป็นตัวละครข้างตู้ของ part 1ไอตู้ Dokkan Fest ซึ่งบอกเลยว่าต่อให้เป็นข้างตู้นะครับ แต่มันคือข้างตู้ในยุคสมัยใหม่ ในปัจจุบันตอนนี้ 2024 เนี่ย ต่อให้เป็นตัวละครข้างตู้นะครับ มันก็มีความสามารถที่เก่งแบบเก่งพอที่สามารถเทียบเท่ากับตัวละคร Dokkan Fest ในแบบ ปีก่อนหรือไม่ก็ครึ่งปีนี้ได้เลยอะ่ะ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเป็นแบบเป็นเหตุผลหลักเลยว่าทำไมเดี๋ยวนี้ตัวข้างตู้แม่งเก่งมากๆ ก็เดี๋ยวผมจะพามาชมกันว่ามันเก่งยังไงมันทำอะไรได้ อย่าให้เสียเวลานะครับ เรามาลองดูความสามารถของ 2 คนนี้กันเลยดีกว่า แต่บอกก่อนเลยว่าสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมี 2 ร่างก็คือร่างต้นนะครับ แล้วก็ร่างสับเปลี่ยน Exchange เป็นร่างเบต้าร่างนี้เป็นเบต้าตัวเดียว ดังนั้นก็คือชื่อเนี่ยไม่ซ้ำแน่ๆ เพราะว่าชื่อมัน slash กันนะ คือชื่อ PICCOLO slash กับซูเปอร์ไซย่าเบต้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็น PICCOLO มาก่อนนะ มันจะสามารถลิงก์กับพวก PICCOLO ตัวอื่นได้ด้วย เพราะว่าต่อให้มัน slash กันอะแต่มันก็เป็นชื่อใหม่ไปเลยนะครับผมดังนั้น PICCOLO กับเบต้าร่างต้นเนี่ยลิงก์กับพวก PICCOLO ตัวอื่นได้ แต่ในพูดถึงว่าตัวละครมันเองในร่างต้นอะมันคือ PICCOLO คนเดียวเว้ย มันจะมีพวกลิงก์นาเมเคียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอสับเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นลิงก์ของเบต้าคนเดียวเลยนะ มันจะเป็นคนละตัวกันแต่ว่าเป็นชื่อการ์ดใหม่ไปเลยนะครับ นับว่าเป็นอะไรที่เจ๋งดี อันนี้ลง detail เฉยๆว่ามันชื่อซ้ำกับพวกตัวละคร PICCOLO ตัวอื่นไหม ก็คือไม่ซ้ำเลยนะครับผม เล่นกับพวก PICCOLO Movie Hero ได้ด้วย ไอตัว LR สีเขียว PICCOLO แหละเล่นได้ มาเริ่มจากอย่างแรกก็คือความสามารถผู้นำนะครับ ผู้นำของมันเนี่ยนำให้กับทีมของตัวร้ายกลับใจแล้วก็ทีมศิษย์อาจารย์คีบวก 3 ทุกอย่างบวก 130 อย่างที่ว่าไปว่า VDUC สมัยใหม่เนี่ยที่มันเจอไอพวก ไอด่านบอสเซตใหม่เนาะเมทัลคูลเลอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้มันต้องใช้ทีมแคทไปเล่นแล้วไม่งั้นทีมสีอาจจะลำบากนิดนึง ก็เลยต้องแบบว่าพูดถึงผู้นำสมัยใหม่ด้วยแบบ130%เนี่ยก็เอามานำเล่นได้อยู่นะครับผม แล้วก็ถ้าไม้ตายของมันนะครับในร่างต้นเนี่ยจะมีการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 50% 1 turn แล้วก็สามารถ lower ATK Defense ของศัตรูได้ เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับ ทั้งเพิ่มพลังตัวเองแล้วก็ลดพลังศัตรู และต่อมาตรงส่วนของความสามารถ passive ในร่างต้นนี้นะครับ อย่างแรกจะมีการตั้งต้นมาให้คีบวก 3 ATK Defense บวก 200%ตั้งต้น มีโอกาสในการหลบติดตัวที่ Medium Chance ก็คือ 30%ลุ้นหลบติดตัวได้ 30 มีการบวก ATK Defense 150%เมื่อทำการโจมตี เป็นก้อนบวกพลังโจมตี คิดแยกไปด้วยนะครับจะทำให้ตัวละครมันเองก็จะเก่งขึ้นหลังโจมตีไปเยอะเลย แล้วก็ความสามารถต่อมาเป็นการ support นะครับตัวละครเนี่ยสามารถ support ให้กับตัวละครฝ่าย super class ก็คือฝ่ายตัวดี ATK Defense บวก 30%ได้ และถ้าเกิดว่าตัวละครตัวดีที่ว่าเนี่ยครับติดใน cat ของ All Out Sucker หรือว่า Movie Hero เนี่ยมันจะทำการ support boost เพิ่มเติมไปอีกก็คือ sup คีบวก 2 เพิ่มเติม แล้วก็ ATK Defense เนี่ยบวกอีก 30%ซ้ำไปอีกนั่นหมายความว่าตัวละครฝ่ายตัวดีที่อยู่ใน cat เนี่ยครับพวก Movie Hero เนี่ยไอพวกโกคู 3Z โตใหม่ พวกโกจิต้า 9 ปี ตัวละครดังกล่าวที่ว่ามาเนี่ยจะได้ผล sup จากตัวเนี่ยครับเบต้าและ PICCOLO ร่างต้นเนี่ย support ATK Defense 60%ซึ่งมันโคตรเยอะ ต่อให้มีเงื่อนไขที่ว่าต้องตัวตรง cat แต่ว่าตัวละครอย่างเงี้ยมันต้องเล่นด้วยกันกับทีมมันเองอยู่แล้ว ซึ่งทีมมันเองก็คือพวกทีม Movie Hero อะไรเงี้ยดังนั้นการ support ของตัวละครตรงนี้แม่ง sup เถื่อนมากๆ 60%แบบว่า ง่ายๆเลยนะครับผม แล้ว sup แบบ sup ง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนอกจากนี้แล้ว ขอแค่ว่าตัวละครที่ถูก sup เนี่ยอยู่ใน cat ดังกล่าวก็พอนะครับ แล้วก็ความสามารถถัดมาเนี่ยครับในเวลา 2 turn แรกเนี่ยตัวละครนี้สามารถส่องท่าไม้ตายได้ก็คือมองเห็นว่าศัตรูเนี่ยโจมตีไม้ตายมาใส่ช่องไหน ในเวลา 2 turn แรก แล้วก็ในเวลา 4 turn แรกเนี่ยก็จะได้โอกาสในการหลบเพิ่มเติมไปอีก 30%ด้วย นั่นก็หมายความว่ารวมกับโอกาสในการหลบ medium chance ของเก่าที่ 30%บวกอีก 30 ก็กลายเป็นโอกาสหลบ 60%ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควร ถึงแม้อาจจะไม่เท่าพวกโกคู UI แต่ก็สำหรับ PICCOLO นะ PICCOLO หลบเท่า UI ก็ดูยังไงอยู่นะ 60%นี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว ซึ่งไอความสามารถที่ผมกล่าวมาเนี่ย ทั้งการส่องไม้ตาย 2 turn แรกแล้วก็เพิ่มโอกาสในการหลบ 30%มาให้ 4 turn เนี่ย มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อมีตัวละครที่อยู่ใน cat ของ All Out Sucker อยู่ในทีมอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ขอแค่ว่าเป็นตัวละครใน cat เนี่ยเพิ่มเติมในทีมสักตัวหนึ่งใครก็ได้ ก็จะสามารถ run passive ตรงนี้ได้นะครับ เวลามันเข้ามาใน turn 2 turn 4 turn เนี่ยก็จะได้พลังต่างๆ นานาที่มันทำประโยชน์ให้กับทีมได้จริงๆ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายของพี่แกนะครับ จะมีการฮิวเลือดปิดท้ายให้ตอนจบ turn เป็นจำนวน 30%เป็นการฮิวเลือด 30%แบบไร้เงื่อนไขไปเลย เมื่อจบ turn ขอแค่ว่าจบ turn เนี่ยของตัวละครร่างต้นนะครับ มันจะเด้งเลือดให้เลย 30%ซึ่งแบบไอ้เหี้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่า คือแบบเหมือนคุณมี mini item heal มาช่วยให้ตอนจบ turn อ่ะขอแค่ว่า PICCOLO ร่างต้นเนี่ยมันอยู่ไว้ใน turn ไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วพอจบเสร็จปุ๊บ สมมติแบบใน turn อย่างเงี้ยแล้วโดน damage เข้ามาหลัก 200,000 300,000ใช่ไหมอาจจะเจ็บลงมาเหลือสักแบบข้อหนึ่งครึ่งหลอด ไอการจบ turn ของ PICCOLO ตัวเนี้ยครับทำให้เราอ่ะจะมีเลือดฟื้นคืนกลับมาได้ด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผม แต่ก็ต้องเข้าใจอยู่ว่าไอตัวละครเนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนตัวละครเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนอัตโนมัตินะไม่ได้เป็นการกด Active หรือว่าอะไร ดังนั้นเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเล่นค้างร่างต้น ถ้าเงื่อนไข Exchange ทำงานก็คือทำงานไปเลย ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของการ Exchange กันต่อเลยกับการเปลี่ยนเป็นเบต้านะครับสำหรับการ Exchange กลายเป็นเบต้าเนี่ยก็ง่ายเหมือนกันขอแค่เวลาครบ 5 turn ในการต่อสู้ ก็คือในการต่อสู้ตรงนี้หมายความว่า turn ในเกมภาพรวมเลย ไม่ได้นับแค่ turn ตัวละครตัวนี้ตัวเดียวนะครับ คือ turn ที่มันเขียนด้านซ้ายล่างขึ้น 5 turn เมื่อไหร่ไอตัวเนี้ยสามารถ exchange ทันที ดังนั้นก็จะบอกว่า PICCOLO เป็นตัวละครที่ดีก็จริง แต่ก็มันจะไม่ได้อยู่กับทีมไปตลอดกาลนะ มันถูกบังคับให้ต้องสับเปลี่ยนเป็นเบต้าด้วย ดังนั้นในเวลาช่วงเริ่มต้นช่วงต้นเกมเนี่ย ก็ใช้หน้าที่ support ของมันให้คุ้มค่าแล้วกันนะครับ support 60%กับ 2 ไม้ตายเนี่ยใช้ให้คุ้ม เพราะว่าพอกลายเป็นเบต้าเนี่ยความสามารถในการ support ก็จะหาย แต่ว่าแลกเปลี่ยนกับการทำ damage อันมหาศาลแทนสำหรับเบต้าตรงนี้นะครับถ้าไม้ตายจะเปลี่ยน passive จะเปลี่ยนทุกอย่างเลย ถ้าไม้ตาย passive แล้วก็ link skill อย่างถ้าไม้ตายจะเป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 50% 1 turn แล้วก็มีโอกาสที่ Medium Chance ก็คือ 30%ในการลุ้นติดคีได้เป็นเวลา 1 turn เช่นกันนะครับมีโอกาสในการคีจากท่าไม้ตายนั่นเอง แล้วก็ต่อมาเนี่ยความสามารถ passive ของร่างเบต้าร่างนี้นะครับอย่างแรกใน turn แรกที่มันโผล่ออกมาหลังจาก Exchange มาแล้วเนี่ยมันจะมี ATK บวกให้เลย 300%แล้วก็ตีติด critical แน่นอน 100%ในเวลา1 turn แรกที่โผล่ออกมาในร่างนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจะมีการตั้งต้นมาให้ที่คีบวก 3 ATK Defense บวก 200%ตั้งต้น ซึ่งก็เยอะเหมือนกับร่างแรกกันแหละนะแล้วตั้งต้น 200 เนี่ยมันถือว่าเยอะมากกับตัวละครข้างตู้ ปกติมันจะแค่แบบ 150 170 อะไรประมาณนี้มั้งสมัยใหม่อันนี้แม่ง 200 ถือว่าแบบให้ใจปั้มมากๆนะแล้วก็ต่อมามีการ damage ติดตัว 50%ด้วยนะครับมีความถึกมาเอาไว้รับการโจมตีกับด่านยากๆด้วย คือการ 50 เนี่ยมันครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะของ damage ทั้งหมดดังนั้นแค่เรากดวิสเนี่ยเบต้าก็ไร้เทียมทานไปเลย นี่แหละข้อดีของตัวละครที่ว่ามีการ damage ติดตัวมาให้เยอะ กดวิสชิ้นเดียวนี่คือเอาอยู่แน่นอนนะครับความสามารถต่อมาเนี่ยเบต้าจะมีการได้รับ ATK Defense บวกอีก 150%เมื่อทำการโจมตี อันนี้ก็คล้ายกับร่างต้น หลังตีก็ถึกขึ้นกว่าเดิมไปอีก ได้ ATK เพิ่มไปอีกนะ buff เปอร์เซ็นต์ต่างๆนี่ให้มาจุใจไม่น้อยนะตัวละครข้างตู้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถต่อมาตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ cat ของ All Out Sucker เพราะว่าความสามารถตรงเนี้ยครับไอตัวเบต้าเองเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับสีแดง สีฟ้า และก็สีเขียวเนี่ยเปลี่ยนลูกแก้ว 3 สีเลยนะ ยกเว้นสีม่วง สีแดง สีฟ้า สีเขียว ให้กลายเป็นสีเหลืองนะครับผมเปลี่ยน 3 สีเป็นสีเหลือง เปลี่ยนลูกแก้วเหลืองไม่พอเนี่ยมีการบวก ATK เพิ่มอีก 100%เมื่อทำการโจมตีซ้ำไปอีก เป็นการบวกหลังโจมตีก้อนอีกก้อนหนึ่งไปอีกทางที่ว่าเมื่อกี้ก็มีมาให้อีกแล้วก้อนหนึ่งนะบวกหลังยิง 150%ใช่ไหมอันเนี้ยมีให้มาอีก 100%เป็นการบวก damage เพิ่มขึ้น นะครับแต่ว่าจะบวกทั้ง 2 อย่างเนี่ยจะมาได้ก็ต่อเมื่อเราอ่ะมีตัวละครที่อยู่ใน cat ของ All Out Sucker อีกสักตัวหนึ่งอยู่ใน turn เดียวกันกับตัวละครตัวนี้นะครับใครก็ได้ แล้วก็ต้องเป็นจังหวะที่ว่าเวลาในเกมเนี่ยผ่านไปแล้วครบ6 turn ด้วยนะครับถ้าเลข 6 อยู่ด้านซ้ายล่างเมื่อไหร่ก็คือ passive ตรงนี้สามารถทำงานได้นั่นหมายความว่าคุณจะ run ตรงนี้ได้เนี่ยคุณต้องมี All Out Sucker ตัวอื่น แล้วก็ผ่านเวลาไป6 turn แล้ว ถึงสามารถใช้งาน passive 2อย่างนี้ได้ ก็คือการเพิ่ม damage หลังยิง แล้วก็เปลี่ยนบอล3สีเป็นสีเหลืองนะครับย้ำอีกครั้งว่าการเปลี่ยนบอลเนี่ยเปลี่ยนได้แค่รอบเดียวเท่านั้นถ้าเงื่อนไขทำงาน ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนบอล3สีเป็นสีเหลือง ถ้าใครยังจำความสามารถของไอตัว Gokuhod ตัว part 1ได้ใช่ไหมครับตัวใหม่ ใครดูคลิปผมไปแล้วคงรู้กันดีว่าร่าง standby เนี่ยมันต้องพยายามเก็บบอลสีเหลืองเยอะๆ เพื่อเอาชาร์จเด้งขึ้นมา เพราะว่าเก็บบอลเหลือง 1 ลูกเนี่ยมันได้ชาร์จมา 2 ชาร์จ ดังนั้นการเปลี่ยนบอลเหลืองของเบจิต้าเนี่ยมันเอามาเพื่อตรงนี้แหละ เอามาเพื่อให้มันได้ support กับการเก็บชาร์จของตัวใหม่นะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวละครข้างตู้ที่ตอบโจทย์กับตัวละครตัวใหม่หน้าตู้มากเลย แม่งทั้ง sup ในร่างต้นได้ ร่างแปลงต่อให้ sup ไม่ได้แต่ก็ sup ในแง่ของการช่วยให้มันแบบเล่นง่ายขึ้นนะในการเก็บชาร์จต่างๆ นานานะครับ คือแบบผมบอกเลยว่านี่คือตัวละครข้างตู้ที่ผมประทับใจมากๆเลย มันแบบ Amazing เหลือเกิน เปลี่ยนบอล3สีมันเยอะมาก และถึงแม้คุณจะไม่มีตัวละครตัวใหม่อย่างผมเนี่ย หรือว่าคุณมีตัวใหม่ แต่ว่าคุณไม่อยากใช้บอลเหลืองให้กับมันอ่ะ คุณก็ใช้ในกรณีอื่นก็ได้ อย่างเช่นเก็บบอลเหลืองอ่ะไว้ใช้ในการฮิวเลือดก็ได้ อย่างรู้กันว่าการเก็บบอลตามสีเนี่ยมันเด้งเลือดกลับมาคืนได้ไง ตามจำนวน defense ของตัวละครนั้นๆ ดังนั้นก็ลองดูว่ามันอะไรยังไงนะครับ สุดท้ายก็คือการเปลี่ยนบอลเหลือง3สีตรงเนี้ยมันดีมากๆจริงนะ ไม่รู้หรอกว่าอะไรอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเปลี่ยน3สีเป็นสีเดียวเนี่ยโอ้โหแม่ง OP มากนะครับต่อให้เปลี่ยนครั้งเดียวก็เถอะเดี๋ยวมาลองดูว่าตัวละครนี้เป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าผมใส่สุดแน่นอนเป็นตัวละครเราเองต้องใส่สุด ผมมีปลด1เส้นทางนะแล้วก็อัพเบิลนำเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมีคิมาให้อยู่แล้วที่แบบโอกาสเยอะมากๆ ต่อให้หมด turn แรกไปอ่ะหมดคิ 100% turn แรกไปใช่ไหมครับตัวเนี้ยก็ยังคงลุ้นตีคีจากท่าแม้ตายได้อยู่ดี ต่อให้เป็น medium chance ก็ตามแต่มันก็แบบลุ้นได้ ผมก็เลยไปใส่เบิ้ลเลย อย่างน้อยเวลามันเบิ้ลไม้ตายเนี่ยมันจะได้ส่งผลต่อความแรงและความถึกไงก็เลยคิดว่าเรื่องการอัพเส้นทางเนี่ยถ้าผมแนะนำนะอัพเบิ้ลนำแล้วก็คีตามประมาณนี้นะครับเบิ้ลนำคีตามหลบตามก็ว่าไป เบิ้ลนำน่าจะดีสุดนะครับแน่นอนว่า LINK10 อย่างแน่นอนไม่พลาดนะครับผมฟาร์มมาอย่างขยันขันแข็ง เพื่อจะมาโชว์ตัวละครข้างตู้ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ เอาล่ะ มาลองดูกันว่าข้างตู้ตัวใหม่LINK10 1เส้นทางในทีม 200% ทีมนี้นะครับจะเก่งขนาดไหนครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เอาละครับ มาลุยกันในด่านบอสลัดเลโซนนะครับ อันนี้เนี่ยตัวละครของเบพิกมันโผล่ turn 2 ซึ่งก็เท่ากับว่าเล่นเป็นตัว roll หลักได้ ด้วยคำที่ว่าคือมันจะ Exchange นะครับ ตอนเข้า turn ที่ 5 ของเกม แล้วถ้าคุณต้องการนะ ถ้าคุณต้องการให้พอมันเป็นเบต้าเนี่ย แล้วให้มันแรงที่สุดที่มันจะแรงได้ในครั้งแรกมันโผล่ออกมาเนาะในครั้งแรกมันจะได้ ATK 300 แล้วก็ถ้าอยากให้แรงขึ้นอ่ะ ก็ต้องมี buff ตอนเข้า turn 6 ของเกมด้วย แล้วก็ต้องมี all out sucker มันอาจจะจัดยากไปหน่อยแต่ว่า ถ้าทำได้ผมว่ายังไงก็น่าจะคุ้มในเรื่อง damage นะครับผม เพราะว่าไอตัวเบจิต้านี่คือถ้าแปลงร่างเข้า turn 5 เลยเนี่ย มันก็จะมีแค่ buff ATK 300%แล้วก็ตีคิ 100%จาก turn แรกอย่างเดียว แต่ถ้าเราแปลงร่างExchange สับเบต้าเข้ามาตอนจังหวะ turn 6 หรือว่า turn 6 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ ทั้งตัวละครในแคท All Out Sucker ถ้าเกิดว่าคุณจัดมาพร้อมนะ ก็จะได้ ATK บวก 100%แล้วก็ได้ ATK อีก 300%ตรง turn แรกที่มันแปลงร่างด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องจัดกันดีๆหน่อย ถ้าอยากให้มันแรงเต็มที่นะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไม่สนก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าความดีงามของมันก็คือนี่แหละ อย่างน้อยเนี่ยมีส่องไม้ตายจากร่างต้นอยู่ เพราะว่าร่างต้นก็มองข้ามไม่ได้นะครับ ต่อให้มันบังคับ Exchange ก็ตาม แต่ว่าในช่วงเวลาแรกๆของมันที่มันทำงานในร่างต้นทำประโยชน์ต่างๆ นานาเนี่ย มันก็ถือว่าเยอะมากๆนะทั้งการ support 60%นี่ก็ดีเกินหน้าเกินตาแล้ว อย่างน้อยมันซับแรงไม่พอมันยังเอาตัวรอดได้นะเว้ย เพราะว่ามีทั้งหลบโอกาสประมาณ 60%อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าดีเลย คือต่อให้มันจะตีเบาแค่ไหน defense น้อยยังไง ผมว่าการ support 60%แล้วก็หลบ 60%นี่มันก็แบบดีอยู่แล้วอะพร้อมกับ 2 ไม้ตายด้วยนะครับ เห็นไหม อันนี้มีขึ้นอยู่ว่า slug มันตีไม้ตายมาช่องหนึ่ง ก็เป็นพลังจากไอตัวเบพิกนี่แหละ จากการส่องไม้ตายตอนมี all out sucker ในทีมนะครับ แต่ว่า 2 แค่ 2 turn ก็คือ 2 turn นี้แล้วก็ turn หน้าแล้วก็หมดแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ย อันเนี้ย PICCOLO มันเข้า turn 2 ซึ่ง turn นี้ turn ที่ 2 turn หน้า turn ที่ 3 กลับมาครั้งใหม่ turn ที่ 4 แล้วมันจะได้แปลงร่างพอดีตอนเข้า turn 6เว้ย ถ้าผมเล่นค้าง roll หลักอย่างนี้ต่อนะครับ เพราะว่ามันจะครบเวลาพอดีดังนั้นผมเล่นอย่างนี้ไปแล้วกัน แล้วก็ต้องอย่าลืมว่าต้องมี all out sucker ด้วยใน turn เดียวกันถึงสามารถได้ผลในการเปลี่ยนบอลแล้วก็ ATK บวก 100%ซึ่งไอตัวของโกเบฟ้าที่ผมเตรียมมาเนี่ย มันอยู่ใน all out sucker ผมจะให้มันอยู่เล่นด้วยกัน 2 คนนี้นะครับผมให้มันยืนลิงก์กันไป เพราะว่ามันจะได้แบบว่าเตรียมตัวทำให้เบต้ามันแรงเต็มที่เนาะอันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีตัวแบบลิงก์กับใครเลย เพราะว่าเป็น PICCOLO มันจะลิงก์กับพวกซูเปอร์ไซย่ายากหน่อย มีอยู่ 2 ลิงก์ defense ตั้งต้น 170,000 นะครับ เป็นการตั้งต้นที่น้อยนะแต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเจอด่านตีกรุ๊ปหรืออะไรเข้ามาอย่างเงี้ยยังดีที่ว่ามีหลบมาให้อยู่มันก็ไม่ได้ตายตัวขาตายอย่างเดียวที่ว่ามี defense แค่170,000เนี่ยโดนอะไรดักหน้าเข้ามาคือเตรียมตัวม่องเท่งได้มันก็มีสิทธิ์ในการหลบได้อยู่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องโดนดักหน้าก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าหลังยิงไปแล้วเนี่ย defense มันจะเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าจากท่าไม้ตายบวก 50% แถมยังลด ATK ศัตรูได้ด้วยถ้าเกิดว่าด่านไหนไม่ได้การลด damage ก็คือโดนตัวเนี้ยยิงเสร็จปุ๊บ damage เบาไปอีกนะครับจะดีมากๆเพราะว่า passive ก็บวกหลังยิง150ท่าไม้ตายก็บวก 50% defense ของเจ้าพิกนี่คือน่าจะไปแบบหลัก 400,000 500,000 ได้เลยนะครับหลังโจมตีไปแล้ว ค่อนข้างจะโอเคในด้านของแบบเรื่องหลังยิงเนี่ยโอเคขึ้น damage 5.5 ล้านไป ตัดดาเมกชาวนาเมกปะทะชาวนาเมก แต่ก็ตีไม่เข้านะเป็นสีเหลืองนะครับเนี่ยหลบไป 60% ทำงานหมดเลย เชี่ยยังกับ UI 60% นี่ก็เล่นหมด4ครั้งเลยเหรอทำไมพิ้วจังอะพี่รอบนี้นะครับ ยังเห็นอยู่ว่ามันยิงไม้ตายใส่ช่องไหนใส่ดักหน้าก็ให้พี่ 3Z ไปแท้งเลยบอกเลยว่า easy นะเกวกต้า9ปีเปิดมา defense 250,000เนี่ย 3Z ผมอยากได้มากเลย ขนาดผมยืมเพื่อนเล่นนะถ้าเกิดว่าใครมี 3Z เป็นของตัวเองอะแล้วเล่นหัวท้ายอะด้วยความที่ว่าตัวมันเองก็ support ข้าม turn อยู่แล้วตัวละ 77% เว้ยแล้วคิดดูดิมี support ตลอดทั้งทีมอะ2ตัว ตัวละ 77% น่ะมันแบบ ครอบคลุมมากๆมันจะทำให้ตัวละครที่แบบบางๆอ่ะถึกขึ้นมาแบบ เป็นหลักแสน2แสนได้เลยนะครับผมบอกเลย ขนาดผมยืมเล่นแค่ตัวเดียวนะ 3Z ตัวเดียวในทีมอ่ะ มันยังพาให้ทีมถึงขนาดนี้ได้ซึ่งนี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมหลายคนถึงคิดว่ามันดีดีแบบดีมากๆในเกมตอนนี้อันดับหนึ่งเลย ไม่รู้ว่ามีคนคิดว่ามันอันดับหนึ่ง กว่าโกฮังบีสไหมเพราะอย่างน้อยผมคิดว่ามันเก่งกว่าโกฮังบีสในด้านของความสามารถภาพรวมนะครับแต่ว่าเรื่องของทีมเนี่ยอาจจะแพ้พวกทีมซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ย นะเพราะจริงๆผมว่าตัวนี้ความสามารถที่พาให้ทีมชนะอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทีมแบบเล่นได้ดีขึ้นน่ะ ผมว่ามันดีกว่าฮังบีสเลย ถูกแหละว่าฮังบีสมีล่อตีนล่ออะไรแต่แบบ 3Z มันแบบว่าเป็นตัวละครที่ว่าแท้งช่องหนึ่งได้เลยอ่ะ แล้วไม่ต้องกดอะไรไม่ต้องทำอะไรมากมายสามารถโดนเตะอัดเข้ามา defense รองรับประมาณล้าน2ล้านกว่า แล้วก็มีกัน damage ด้วยนะครับโดนไม้ตายเข้ามาก็กัน damage เกือบ 50% ต่อให้โดนเตะธรรมดาเข้ามาก็คงโดนใครเตะไม่เข้าเพราะว่า defense หลักล้าน2ล้านกับกัน damage 15% เนี่ยบอกเลยว่ายากนะครับ ข้อเสียของมันก็คือเนี่ยต้องเล่นกับเรื่องเงื่อนไข movie hero เลยก็ว่าไปซึ่งมันก็ง่ายอยู่แล้วถ้าคุณจัดในทีมของมันเองอะไรแบบนั้นนะครับ โอเคมา turn นี้ ก็เป็น turn ที่ 4 นะก่อน Exchange พอแปลงเป็นเบต้าเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นตัวละครทำ damage ของทีมไปเลยนะผมบอกให้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าร่างเบต้ามันจะเดือดขนาดไหนนะครับเพราะว่าร่าง PICCOLO ก็มีแค่นี้แหละมันเอามาเพื่อ support ในช่วงต้นเกมระยะเริ่มต้น พอหลังๆเกมช่วงกลางเกม late game เนี่ยมันจะเป็นตัวละครทำ damage จากร่างเบต้าไปแทนนะครับซึ่งก็ดีแหละ เพราะว่านี่มันเป็นด่านเกมยาวไงก็เลยแบบดูเหมือนว่าการซับ PICCOLO เนี่ยไม่ได้แบบอะไรมากใช่ไหมแต่ถ้าเป็นด่านเกมเร็วอะครับการซับ PICCOLO นี่มันดีมากๆ 60% ทำให้ใครต่อหลายคนเนี่ยถึกขึ้นเยอะแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโตใหม่นะ 3Z บวกเบพิกอะมันซับกันมันมากเลย turn ต่อ turn อะไรเงี้ยแม่งซับแบบเป็น100-200% ซึ่งมันแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากทำให้แบบคนในทีมก็จะแบบนะเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ damage 4.9 ล้านติดเบิ้ลด้วยฮะเป็น5.4 ล้านนะครับ ก็นี่แหละ damage ตัวซับไม่ได้แรงอะไรมากแต่ก็ได้อยู่ แล้วก็มีหลบมีอะไรกันไปนะฮะถือว่าในร่าง PICCOLO นี่ทำได้ดีเลยนะครับ support 60% นะย้ำแล้วก็2ไม้ตายได้2 turn นะฮะถือว่าดีแล้วคำได้ขนาดนี้ถือว่าดีแล้ว damage 5 ล้าน4 ล้านนี่แม่งเจ๋งมากแล้วนะครับต้องมารอดูร่างเบต้า แล้ว damage ก็19 ล้านนี่ตัวดาวลุงนะครับจะเวอร์หน่อย ยิง19 ล้านรุ่นเบิ้ลได้หลายรอบมันจะเวอร์เลยแหละอันเนี้ย โอ้โหเรียบร้อย KO screen ด้วยเป็นภาพค้างสวยนะดูดิ โอ้โหอยากได้เลยเฮ้ยแม่งมาครับทีนี้เบต้ามาแล้ว ศักดิ์ศรีของชาวไซย่า ขนาดนักรบชั้นต่ำมันยังสู้เลย ฉาก iconic ของ movie ภาคแรก <laughs> โดน PICCOLO ปลุกใจเฮียมาครับผมบอกเลยว่าเงื่อนไขเราทำงานทุกอย่างนะฮะแล้วมี support จากโกฮังภาค movie โบลี่ด้วยซึ่งโกฮังก็ support 40% ผมบอกเลยว่า damage เบต้า turn นี้น่าจะแรงแบบ แรงกว่าที่ใครหลายคน อาจจะคิดไม่ถึงเลย นะผมลองให้ทุกคนเดาดูว่าก่อนเริ่มยิงอะ damage มันเท่าไหร่แบบนี้เลยลิงก์ประมาณนี้ลิงก์มีอยู่5ลิงก์มี support แล้วก็เงื่อนไขทุกอย่างทำงานนะครับเงื่อนไขได้ ATK 300% Critical 100% จาก turn แรกพร้อมกับเงื่อนไขของการบวก ATK 100% หลังโจมตีเมื่อมี All Out Sucker ใน turn ตั้งแต่เริ่ม turn ที่ 6 ในเกมเห็นไหมครับ turn 6ปุ๊บมี All Out Sucker เมื่อกี้เห็นได้ว่ามันจะเปลี่ยนลูกแก้วเหลืองทั้งสนามแบบเกือบไปเลยอ่ะเกือบทั้งสนามครับเห็นไหมบอลเหลืองเยอะไปหมดก็เป็นเพราะว่าเบต้าเนี่ยมันเป็นตัวละครเปลี่ยนให้เองนี่แหละนะครับผมเพราะมันเล่นเปลี่ยนซะแบบว่าสีฟ้าสีเขียวสีอะไรนะสีฟ้าสีเขียวสีแดงเป็นสีเหลืองอ่ะมันก็ต้องจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แหละครับผมมาเรามาลองดูกัน หวังว่าเอโกบีวายนี่จะรอดอยู่มั้ง ไปครับ ผมคิดว่านะ damage เบต้าน่าจะ15 ล้านขั้นต่ำผมบอกเลย เพราะว่าหลังยิงมันก็บวกอะ หลังยิงนี่มันมี2ก้อนนะครับก้อน 100% กับก้อน 150 ในตอนนี้ แล้วตั้งต้นแม่งก็โคตรเยอะมาลองดูกัน ชึบ มา16ล้าน คี 100% นะแล้วถ้าไม่ตายก็สวยผมชอบถ้าไม่ตายเบต้ามากเลย ดูดิ อีกรอบหนึ่งติดเบิ้ลนะครับเบิ้ลตามมาเป็น18ล้าน มีอีกรอบไหมเดี๋ยวมาลองดูเพราะว่านี่น่าติดจาก passive ผมอัพเบิ้ล17จากกระดานมาอยู่นะฮะ ถ้าอีกรอบจะเจ๋งมาก โอเคไม่ใส่แล้วไม้ตายอัดเข้ามาผมบอกเลยว่าไม่เข้านะครับตอนนี้คือหลังยิง defense พี่แกไปเยอะมาก แล้วพี่แกมีกัน damage 50% น่ะเอาอะไรมาเข้าบอกก่อน ก็จะคล้ายกับการเล่นหลักการการเล่นเนี่ยคล้ายกับร่างต้นไอตัวเบต้าคือเบต้าตัวเนี้ยครับทั้งร่างต้นกับร่าง X Chance น่ะมันคล้ายๆกันตรงที่ว่า โดนดักน่าจะโดนเจ็บกับปกติ เพราะว่าพลังของ defense มันมาจากการหลังโจมตีท่าไม้ตายอย่างเดียวเลย นะคือไม่ต้องโจมตีท่าไม้ตายก็ได้ ATK Defense หลังยิงเหมือนกันในก้อน passive แต่ว่าแน่นอนว่าถ้ายิงไม้ตายเนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์ไม้ตายเพิ่ม defense ขึ้นด้วยก็จะดีกว่าอยู่แล้ว นะครับผมบอกเลยว่าโอ้พระเจ้านี่มันยอดมากๆเลย นะโอเคเดี๋ยวเราย้ายเบต้าตรงนี้นะครับไปเล่นคู่กับไอตัวเบต้า X เลยทีเดียวจะได้แบบว่าโชว์พลัง full power ไป ทีมมันเล่นสนุกมากเลยอะขนาดผมไม่มี 3Z ของตัวเองนะยังรู้สึกว่าทีมแม่งโกงชิบหายตอนนี้ <laughs> อยากได้จริงๆเลยว่ะแม่งเอ้ย อะแปลงร่างเบต้าไปครับ เป็นตัวละครแนวแบบว่าได้ทั้งแทงและ damage ในเวลาเดียวกัน ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าหลังโจมตีไปแล้วเนี่ยมันได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับ ต้องมาดูว่าเราเจอด่านที่มันแรงขนาดไหนแต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่พวกด่าน red zone blue zone เนี่ยเบต้าหลังยิงน่าจะแทงได้เกือบทุกด่านเลยมั้ง หลายๆด่านน่าจะแทงได้แบบระดับหนึ่งเลย อาจจะแบบไม่ได้ทุกด่านก็จริงแต่ผมคิดว่าน่าจะ อยู่ในระยะที่แบบว่าวางใจได้หลายด่านเอาง่ายๆผมคิดว่าอย่างนั้น การแบบบวก defense ของมันจากทุกอย่างแล้วเวลาติดเบิ้ลอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย น่าจะรับไม้ตายจากพวกด่านอย่างนี้ได้อยู่นะครับ อย่าง13ตัวนี้ก็ตีไม้ตายแรงนะไม่ใช่ไม่แรงแล้วก็โดนหลัก10ด้วยนะเมื่อกี้ตีไม่เข้านะครับนั่นแหละ defense มันเยอะจริงแต่แบบ ให้มันเล่นดักหน้าก็ยังไงเห็นไหม defense มันน้อยนะค่อนข้างน้อยเลยครับแล้วพอเป็นร่างเบต้าเนี่ยมันลุ้นหลบไม่ได้เหมือนร่างต้นไง โดนเข้ามาก็คือโดน 150,000 กัน damage 50มันก็ยังคงแบบเจ็บได้อยู่ ถ้าเป็นกรณีนี้ผมว่าผมให้ 3Z แท้งไปเถอะดีอยู่แล้ว นะครับกะจะมาโชว์ damage เบต้าจังหวะที่แบบไม่มี support สักหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ดิไอตัวนี้ sup ได้ลืมไป โชว์แบบว่า หมดความสามารถ turn แรกไปแล้วอ่ะไม่มี buff จาก turn แรกแล้ว แบบ buff หมดไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เอาจริงๆนี่อันนี้มันติด All Out Sucker ใช่ไหมตัวใหม่ ถ้าติดก็คือถือว่าดีเนาะจะได้เล่นกับเบต้า combo กันได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป skip ตอนจังหวะที่แบบวนกลับมาคู่กับเบต้าเขียวซูเปอร์ไซย่า2เลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้ดูไปเลยว่าแบบมี link full แล้วก็มี support 50% จากไอตัวเหลืองเนี่ยมันจะได้ขนาดไหนนะ แม่งเหลือเลือดหลอดนึงอีกแล้ว มันชอบเหลือเลือดจิ๋งนึงให้เราได้ปิด job เนี่ย มันไม่สะใจ damage ไม่ได้โชว์สะใจอ่ะ มันโชว์แล้วมันก็จบมันจะสะใจได้ยังไงวะ <laughs> นะ โอ้แล้วมันล็อกปะน่ะ ได้โปรด โอ้โห มึงล็อกช่อง3ด้วยทำไมไอ้ด่านกูเบื่อมึงมากเลยไอ้โบแจ็ค มึงจะรู้มากหมดทุกเรื่องไม่ได้นะเนี่ย ไอ้บ้า ล็อกใครไม่ล็อก โอ้โห ล็อกเบกต้าตัวโชว์เรา ด่านมึงเปรตจริงๆเลยวะ เรามา standby โกคูดีกว่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปรตมากไอ้เวน เก็บบอลเหลืองไปเก็บชาร์จไป เก็บชาร์จไปรอต่อยเพื่อนพวกมึงเนี่ยนะขอหนักๆดิ ทำไมทำกันแบบนี้ไม่เข้าใจจริงๆ ทำกันแบบนี้ได้เยี่ยงไร แต่ไม่แน่นะ อาจจะฆ่าไม่ได้ เพราะว่าเบต้าเขียวโดนซิลอยู่ ตีไม่ตายไม่ได้ แล้วตีเบิ้ลซะเยอะเชียวโดนซิลอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ โกคูก็ตีไม่ได้เหมือนกัน โอเคอย่างน้อยเบต้าได้ทำ damage แบบเวอร์ชั่นที่ว่าไม่มี sub damage ด้วยนะ damage pure ๆเลย มาลองดูว่าเท่าไหร่นะครับ จะเป็น damage ตอนที่ว่าลิงก์กับแค่โกคูเนาะแล้วก็ยังมี All Out Structure ใน turn อยู่ก็คือโกคูตัวใหม่แหละ มันติดแคทนี้นะครับ โอเค damage เบต้าหลังจาก ไอความสามารถ turn แรกหมดไปก็เหลือลงมาเหลือหลักแค่7ล้านนะครับ ถือว่าเบาลงมากว่าเดิมเยอะ แต่สำหรับผมผมถือว่า7ล้านก็ไม่น่าเกลียดกับการที่ว่าตีคีลุ้นได้แล้วก็ตัวมันเองอะต้องมีการ damage อะไรอย่างเงี้ยอยู่มันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพวกด่านที่ผมบอกอะด่านช่วงเกมไม่ได้นานมากเกมยาวเกมกลางเอ้ยเกมกลางเกมสั้นเนี่ยไอการที่มันเปิดมา turn แรกของเบต้าเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ว่าสามารถแบบจัดการกับศัตรูได้เลยอย่างน้อย phase หนึ่งง่ายๆอะครับเพราะ damage มันแรงมากๆจริงหลัก10ล้าน up การันตีคีมันทำให้แบบว่าศัตรูเนี่ยหายไปหลอดหนึ่งขั้นต่ำได้เลย ถือว่า damage มันล้นอยู่ มา จะได้มาโชว์เบต้าอีกสักทีนึงนะครับ ตอนนี้มีแคท All Out Structure อยู่ก็คือตัวแกมมานะครับผม มาลองดูกัน ใช้วิสก่อน ถ้าไม่ใช้แล้วก็เดี้ยงอย่างแน่นอน แกมมาไม่ได้เก็บบอลม่วงด้วย จริงๆนี่อยากเก็บบอลแดงมากแต่ว่าแม่งเก็บมันไม่ให้กูเก็บอะดิ มันจะให้กูเก็บบอลเขียวอย่างเดียวเลย <laughs> เก็บบอลแดงไม่ได้แล้ววะ เอาละครับมา คือบอกเลยว่าหลังจากเบต้ากดวิสอะเจอโบลี่ยิงไม่ตายเข้ามาก็ไม่เข้านะครับ เพราะว่ากัน damage มัน 90% แล้วยิ่งหลังยิงคือยิ่งแล้วใหญ่ 90% โดนดักหน้าของเบต้าเนี่ยอาจจะแบบเจ็บจุกๆได้นะ เจอด่านพวกโบลี่ยิงอะ โอเคกูตาย อย่าว่าแต่เบต้าเลย แกมมายังตายเลย ขนาดกดมิสแล้วนะ แต่จริงๆแกมมาไม่ควรตายถ้าเกิดว่าผมได้เก็บลูกแก้วม่วงอะ แต่ก็นั่นแหละครับผมเรียกได้ว่าเอาจริงๆนี่เราได้โชว์เบต้าแค่ไม่กี่ครั้งนะเป็นเพราะว่าไอ้โบแจ็คคนเดียวเลยอย่ามาโทษผมนะทุกคนไปโทษโบแจ็คนู่นโบแจ็คแม่งเหี้ยมากนะครับแต่อย่างน้อยก็คงจะได้เห็นภาพแหละว่าเจ้าตัวใหม่ข้างตู้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรนะครับเล่นจริงมันประมาณไหนบอกเลยว่าเก่งนะครับที่ผมตายก็คือมันอาจจะผิดพลาดไปได้บ้างนะฮะแต่ถ้าเล่นดีๆนี่คือมันตัวละครแบบช่วยแบกทีมได้เลยนะครับไม่แพ้กับพวกตัวใหม่อย่าง 3Z เลยมันคือมินิโดคังเฟสของตู้ใหม่อ่ะผมบอกเลยคือแบบการที่ว่า support หลัก 60% แล้วแบบว่ามี damage ขนาดนั้นมีการแทงที่แบบว่าถึกมากๆด้านของการหลังโจมตีไปแล้วเนี่ย มันดีทุกอย่างครับผมแค่แบบต้องเล่นระวังกับพวกตัวละครตัวใหม่อย่าง LR อะไรอย่างนี้นิดนึงแน่นอนแหละมันคือตัวละครข้างตู้จะไปหวังเก่งเท่า LR ก็ยังไงอยู่ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเก่งได้ขนาดนี้ผมถือว่าแบบมันมหัศจรรย์มากแล้วนะครับ Amazing ไปเลยเพราะว่าแบบ ทำได้ทุกอย่าง damage ได้เอาตัวรอดได้ support เยอะมี2ไม้ตายด้วยนะ นี่บอกไป2 turn แรกนะครับประมาณนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครั้งนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ